ได้มาแล้วนะครับ นี่นะครับ แกะกล่องครับผม โอเคเรามาดูกันครับ เครื่องมาจุกยางครบครับ เปิดเครื่องดูครับ โอเคครับ เครื่องเปิดติดครับผม โอเคครับ อันนี้ระบบชาร์จนะครับ ทำงานครับ ระบบชาร์จทำงานนะครับ ก่อนแกะเครื่องครับ เปิดเครื่องติดปกติครับ อันนี้ลูกค้าเป็น ส่งแบตไปเองนะครับ เรา ก็รับทำให้นะครับแต่ก็จะคิดค่าแรงพร้อมค่าอุปกรณ์นะครับ ส่วนแบตลูกค้าหามาเองครับไม่ว่ากันครับ เรารับทุกเคสครับผม สิ่งที่สำคัญนะครับ ที่ช่างจำเป็นต้องถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้นะครับ เพราะว่า เราไม่รู้นะครับว่า เครื่องด้านในเป็นยังไงมาก่อนนะครับ ช่างก็ต้องพยายามที่จะป้องกันด้วยนะครับเผื่อใช้เป็นหลักฐานว่าเอ๊ะคลิปเครื่องมาอยู่ที่ผมเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะครับ เราก็ต้องถ่ายหลักฐานเอาไว้ นะครับลูกค้าบางท่านเราเจอมาหลายแบบครับผม เราก็เลยจำเป็นต้องถ่ายทำเอาไว้ แต่ไม่ได้มีเจตนานะครับว่าลูกค้าทุกคนจะเป็นนะครับ บางครั้งเครื่องมันเสียมาจากจุดอื่นแล้วเนี่ยนะครับ ส่งมาซ่อมที่ช่างนะครับ ลูกค้าเขาอาจจะไม่รู้ว่าด้านในเกิดอะไรขึ้นกับช่างคนก่อนหน้านะครับ พอมาถึงผมเนี่ยมันเป็นสภาพที่ค่อนข้างเยินก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นช่างก็ต้องถ่ายเอาไว้นะครับ แต่เครื่องนี้ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาดูเลยนะครับ ช่างจะพยายามถ่ายไว้ทุกคลิปนะครับ ทุกคลิปเลยนะครับ เพราะว่าเราเจอมาหลากหลายรูปแบบมากนะครับ เราก็ต้องป้องกันตัวเอง โอเคครับ ขอทำความสะอาดให้นิดนึงครับ คราวนี้เราจะมา test การเชื่อมต่อนิดนึงนะครับ ผมทำการต่อเข้ากับ โน้ตบุ๊ก iPad ของผมนะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงกันสักนิดนึงนะครับ มาดูเสียงกันครับ โอเคครับทุกอย่างทำงานเป็นปกตินะครับ ก่อนที่จะแกะนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแกะแล้วนะครับ โอเคครับ ไม่มีร่องรอยอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ นี่ครับเอาแบตเก่านี่ครับออกแล้วก็ ใส่แบตที่ลูกค้าส่งมาให้นะครับก็คือชุดนี้เข้าไปแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ ตอนนี้ผมก็เอาแบตเก่ามานะครับซึ่งต้องใช้ชุด BMS เก่าของลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะแกะเอา BMS ออกนะ จากแบตลูกนี้นะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันเป็น เราจะโดนไม่ได้เลยนะครับ ตัวแบตนะครับ ถ้ามันรั่วเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนสูงครับ สำหรับแบตนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้มีรอยนิดนึงเดี๋ยวเขาจะซ่อมให้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันโดนแล้วมันจะช็อตนะครับ มันจะแทรกมาสักที่นึง นี่ผมต้อง balance แบตก่อนนะครับ สี่ก้อนนี้ไม่รู้ว่ามันแรงดันมาเท่ากันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราต้อง balance ก่อนนะครับ วิธี balance ของผมก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ใช้แม่เหล็กแปะ แล้วก็ขนานขั้วบวกกับขั้วลบมันเข้าด้วยกันทั้ง4ก้อนนะครับ เดี๋ยวมันก็เกลี่ยแรงดันของมันไปเองนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงแล้วเราค่อยมาประกอบเข้าชุดครับ ไปครับเขาก็วางแม่เหล็กครับนิกเกิล ขนานเลยครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ ตัวฝาล็อกแบตเก่านะครับ ตรงนี้เราถอดออกแล้วนะครับ เราต้องแปะไม่ให้ลมออกนะครับ เราต้องเอาเทปมาแปะตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้ลูกค้าครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ เราก็อันนี้ก็จะ ใส่กลับได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะย้ายแบตนะครับ มาติดตั้งบริเวณฝั่งนี้แทนนะครับ หลังจากที่ผม balance แบตเสร็จนะครับ ชุดนี้ balance เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายมาใส่นี่นะครับ เดี๋ยวรอ balance เสร็จ BMS เก่านะครับอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะหมุนตัวนี้กลับเลยครับ ตรงนี้จะมีน็อตอยู่5นะครับ5ที่นะครับ ตรงนี้จะ ต้องเว้นไว้ครับ เพราะว่ามันจะมีที่น็อตหมุนอยู่ด้านนอกอีกชุดหนึ่งนะครับ งั้นตรงนี้จะใช้5อันนะครับ สำหรับบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะลง primer นะครับ primer ตัวน้ำยาประสาน ระหว่างเนื้อพลาสติกกับกาว 3M นะครับ ให้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณนี้ถ้าเราไม่ลง primer นะครับ มันจะติดไม่อยู่นะครับงั้นผมต้องลง primer เพื่อ ทำให้พื้นที่ยึดเกาะบริเวณนี้ มันเกิด การยึดเกาะที่ดีขึ้นนะครับ ตัวน้ำยาประสานไม่ได้มีหน้าที่เป็นกาวนะครับ แต่ว่ามันเป็น primer ก็คือมันจะมีแขน2แขนนะครับ ทำหน้าที่ยึดระหว่างตัว กาว 3M กับพื้นพลาสติกนะครับ ซึ่งมันมีความเงา อยู่นะครับ นี่ครับเราก็จะลงประมาณนี้นะครับ ว่าจุดนี้เราจะเป็นจุดที่เราติดตั้งแบตนะครับ ก็ทิ้งไว้ให้แห้งครับ เวลาเรามาปิด 3M มันก็จะแน่นนะครับ แกะออกได้นะครับ แต่ว่าพื้นที่ธรรมดาแบบนี้นะครับ การเขย่าการสั่นนะครับ จะไม่หลุดนะครับ แต่ว่าเราสามารถดึงแรงๆก็หลุดครับ เดี๋ยวเรารอแบต balance เสร็จแล้วค่อยมาประกอบนะครับ โอเคครับ แบตของลูกค้าก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบเข้าไปดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ ติดตั้งไปบนฝานะครับ โอเคครับ เปิดติดครับ นี่นะครับก็จะติดตั้งในลักษณะนี้นะครับ จะเหนียวมากนะครับ เพราะว่าด้านล่างเป็น primer นะครับ แล้วก็ติดด้วยกาว 3M นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงนะครับกาวร้อนตรงนี้ครับกาวร้อนหมายถึงกาวที่เป็นปืนนะครับ ยิงเสริมด้านข้างแบบนี้นะครับ เพื่อเสริมการยึดเกาะอีกนิดนึงนะครับ แต่มันจะแกะได้นะครับ เราจะไม่ยิงแบบเยอะนะครับ ก็ยิงแค่เสริมตรงนี้นะครับ ก็พร้อมที่จะประกบกลับแล้วครับ ลักษณะก็จะวางในแนวแบบนี้นะครับ ขั้วมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เวลาเราประกบมันก็จะมาเข้าฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนี่ครับฝั่งซ้ายมือนะครับ เห็นว่างานผมจะถึงผมจะเป็นแบตโมนะครับ แต่ผมจะเก็บงานค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ผมจะไม่ค่อยปล่อยงานให้ลูกค้ารกรุงรังครับ ไม่ว่าจะเป็นสายอะไรเนี่ย ผมจะพยายามให้เครื่องมันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ อันนี้จะเป็น character ของช่างเลยนะครับ ผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับ ว่าผมทำเครื่องทุกเครื่องเนี่ยให้ลูกค้านะครับ ผมจะคิดว่ามันเป็นเครื่องของผมนะครับก็จะคิดแบบนี้เสมอนะครับ เพราะนั้นจะไม่ยอมให้มันไปในสภาพที่เละเทะแน่นอนนะครับ ถ้าใครที่ส่งเครื่องมาทำกับผมก็จะรู้นะครับ ว่าช่างกุ้งสไตล์งานจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ครับแล้วเราก็จะยิงปืนกาวเสริมนะครับ ด้านข้างลักษณะผมจะยิงไว้ประมาณนี้นะครับ จะไม่ได้ยิงแบบเลอะเทอะนะครับ เราจะเสริมการยึดเกาะนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนครั้งถัดไปเราก็จะทำได้เช่นกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสวมกลับไปแล้วนะครับโอเคครับเปิดติดนะครับ อันนี้ก็หมุนกลับได้เลยครับโอเคครับ อย่างนั้นเราก็มาเทสว่าระบบรั่วไหมครับ ระบบปกตินะครับ ไม่มีรอยรั่วนะครับ เด้งตามมือผมนะครับ กดค้างไม่อยู่กับโอเคแบบนี้ เปิดเครื่องดูครับ โอเคครับ แบบนี้เรียบร้อยครับ นั้นประกบฝาครับช่ ครับ